ผมชื่อเลยนะ ชื่อหาไทยคาเฟ่นะ
หรือไทย
อ๋อหรือไทยคาเฟ่เหรอป่ะเราจะเข้าไปก่อน อยู่ไหนก็ไม่เนี่ยโอ้โหร่มรื่นเย็นสบายนะ เข้ามาก่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห สวยนะ รู้สึกที่คนเยอะมากเลย มีคนเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปหาที่ก่อนนะ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้คาสวย แต่สวยสวยนะฮะ นี่บรรยากาศนะ ชื่นหทัย
โอ้สวัสดีครับ
วันนี้เรามาชุมนุมพร้อมพรั่งนะ
มีไม่ยิง
พวกเรายังอยู่ดีฮะ
มีไม่ยิงอยู่นี่คนเดียว
อ๋อมีไม่ยิงอยู่คนเดียว
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลุงหาอะไรอย่าง
ฮะ
อะไรอย่าง
ลุงมาหาใครเจ้า
ไม่ได้หาไปครับ มาดูหน้าตาเพื่อนๆยังสดชื่นแจ่มใสเนาะ สบายใจครับ ยินดีครับที่หมู่เฮายังมีความสุขกันอยู่เนาะ
จริงปะ
จริงครับ
สุกประมาณไหน สุกสุกดิบดิบ
สุกที่สุด
หรือ
สุกที่สุด
ก่อนวันเสาร์
สุกก่อนเสาร์
สุกก่อนเสาร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
ติดเลย
มุกไหนงงเลยเอาว่ามาใครโมก็ว่ามา
คิดถึง
โอเค
โอเคไหม
โอเคครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เท่าไหร่
love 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 เพื่อนเพื่อนๆค่ะ
โอเคฮะเพื่อนๆรวมวัยเก่าฮะ
กินเลยกินเลย
ชั่นโอเค
วันนี้นะเจ้าวันปีใหม่ ปีใหม่เมืองเนาะเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมืองก็ หมู่เขาม.6 รุ่น2ม.6/1รุ่น2นะเจ้าก็พร้อมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันในการแต่งดาครัวนำหัวทั้งหลายนะเจ้าเพื่อจะมาสู่มาคารวะคุณครูเป็นที่รักของเรานะเจ้า โอกาสนี้ก็ คือหมู่เขาก็เรารำลึกถึงคุณครูเนาะตลอดที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยเรียน ก็ลืมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะแวะเวียนมานะคะโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่เมือง นะเจ้าก็วันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมา สุมาคุณครูแล้วก็ขอพรจากคุณครูที่หมู่เฮาเตยเจ้าเจ้า
เกณฑ์
เกณฑ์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 
เกณฑ์
เกณฑ์หมู่เฮาเกณฑ์
สู่กับกันก็หือนะ ผู้ก็ดีใจเนาะ มันเวลาก็ผ่านไปดูเหมือนว่ามันจะแบบเมินอะแต่ว่ามันซื้อเนี่ยเขายังเขียนเสื้อกันอยู่ลายผู้เห็นเนาะโอ้มันจะไปไหนเขียนเสื้อจะก็แล้วไปเป็นพื้นเป็นพื้นสูงแล้วเฮ้ยจำวิชาได้วิชาของตัวมีไหนเรียนเสื้อชุดนะ เหมือนกับว่าบอกผ่านไปประมาณแหละแต่ว่ามันเวลาระยะเวลาหลาย ที่แม่ถ่ายวันนั้น ไม่ได้มาเลย สามารถจะเนาะ ไปเรียนต่อได้แล้วก็ได้สร้างครอบครัวเป็นรักเป็นฐานเนาะแล้วก็มีอาชีพที่ ก้าวหน้าเนาะครูก็ดีใจว่า อันลูกศิษย์ได้ดี เธอก็เหมือนลูกคนหนึ่งเนาะครูก็ติดตามตลอดว่าคนนั้นอยู่ไหนอยู่ไหนมันได้อย่างใด ขอห้ามตัวเก่านักที่สุด เพราะว่าเราจะเหลือเวลาอยู่ในโลกนี้แหมจะเมินหรือบ่เมินก็แล้วแต่ว่าอย่างไว้ว่าแล้วแต่กรรมแต่เวรของแต่ละคนเนาะเพราะนั้นอย่าไปประมาทในชีวิตบอกว่าจะเดินทางจะขับรถจะตากแดดเมินจะเนี่ยการนัก จะกินเหล้านัก จะอะไรอย่างที่มันเวอร์เกินอ่ะเนาะจะไปเนี่ยเนาะขอให้ออกกำลังรักษาสุขภาพกินให้แค่อิ่มจะไปกินเกิน ไขมันความเค็มจะไปกินเนาะเพราะว่าบดีก็จะไปเนี่ยเนาะเพราะว่าเขาเหลือชีวิตเราน้อยแล้วเนาะ
วันนี้กินเกินหมด
ขอให้ อยู่ดีมีสุขทุกคนทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ เนาะเข้มแข็งจิตใจต้องเข้มแข็งและก็เนี่ยอย่างก็จ้างก็ขอให้มีสติทุกเมื่อ มีความเมตตากรุณาเป็นคนดีของสังคมแล้วก็สอนลูกสอนหลานให้เป็นคนดีของสังคมซึ่งจะได้เจริญก้าวหน้า ต่อไปบ้านเมืองจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเน้อทุกคนขอให้รักษาสุขภาพมี สุขอนามัยที่แข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะ
สาครูสาธุ
ประธานเพื่อนนะเจ้า
ครูแพทเลยแพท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  แพทเลยแพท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 
ครูไปตะเปิ้ลได้อยู่เจ้า
แพทเลยแพทแพท
ได้อยู่
แพทก่อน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 แพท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 
แม่ห้ามมาได้
แพทขมิ้นส้มปล่อยนะครับแพทส้มปล่อยอ่ะแพทเลยแพทแพทโอ้
แพทแพทแพทแห้งๆโค้แพทแห้งๆแพทแห้ง
แพทแห้ง
อายุวันโน
แพทมาพื้มาเลยพื้มา พื้มาพื้มา พื้มาพื้มาพื้มาเลยพื้มาเลยป่า
ปันใหญ่ปันสูงว่าแล้วมันใหญ่กันหมดแล้ว
อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุข
ขอบคุณขอบคุณครับผมแข็งแรงทุกคนนะครับ
แข็งแรง